ตอนได้ยินเสียงหัวใจลูกร้องไห้ครับ เพราะว่าไม่เคยครับ ไม่เคย เพราะว่าไม่เคยเข้าไปในห้องแล้วต้องรู้ว่าอ๋อมันจะมีการตรวจยังไงอะไรเงี้ยไม่เคย แล้วพอคุณหมอบอกว่าเนี่ยเสียงหัวใจลูกนะเห็นแขนเห็นขาแล้ว โอ้โหยิ่งแบบดีใจครับดีใจครับ อ๋อไม่เป็นไรครับเขาเม้นได้เลยครับเขาจะเม้นพลาดไหมท้องก่อนแต่งแล้วแต่เขาเลยครับ เพราะว่าเราตอนเราทำเราตั้งใจมากครับ <laughs> เขา
<chuckles> ไอ้จริงแจ็คได้เห็นไหมครับพวกนี้
ผมไม่สนใจอยู่แล้วครับไม่อยากด่ามันก็ด่าไปเลย เครียดแบบถึงขั้นแบบไปไหว้พระขอพรเมื่อวานนี้ก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองไหว้วัดพระแก้วแล้วก็ขอพรว่าแบบ ให้ลูกเนี่ยผลเนี่ยอีก2อาทิตย์เนี่ยโครโมโซมแล้วก็รู้ผลเพศเนี่ยว่าจะออกมาเป็นอะไรอยากให้ลูกแข็งแรงมากๆครับเจอปัญหาหลายอย่างครับเกี่ยวกับคุณพ่อครับ
ทำไมอะคะ
ก็ ไม่เคยฮะแล้วก็ตื่นเต้นครับแล้วก็
อ๋อ
<laughs> ได้เรียนรู้จากพี่ๆในวงการบันเทิงสอนหลายเรื่องครับว่า
อืม
จะมีอาการ เมียเหม็นหน้าหรือภรรยาเหม็นหน้าหรือแฟนเหม็นหน้าหรือ
อืม
มีเหตุการณ์ว่า ต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเนี่ยมันมีหลายอย่าง ก็ได้เรียนรู้ครับแล้วก็มี การวางแผนเรื่องลูกว่า
อา
ลูกต้อง เรียนที่ไหนแล้วก็ เริ่ม ทำงานเยอะขึ้น
อืม
<laughs> แล้วก็เริ่ม ในเรื่องของการแบบ ใจเย็นลงครับ
อืม
ใครมาด่าเราก็ไม่เป็นไรจ้า
อันนี้เขาสอนหรือขู่คะ
<laughs> อะไรนะคะ
เขาสอนหรือขู่คะ
เป็นเองค่ะ <laughs> ผู้ใหญ่สอนดีค่ะก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ดีมากครับที่ดีมากๆครับกับการมีลูกแล้วก็ขอบคุณ
อา
แฟนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่า ให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ในเรื่องของแบบ ลูกเราให้แข็งแรงหรืออะไรเงี้ยครับผม
ตอนที่ตรวจขึ้นมาเฮเลยไหมคะ
ร้องไห้ครับ ร้องไห้ครับตอนได้ยินเสียงหัวใจลูกร้องไห้ครับเพราะว่า ไม่เคยครับไม่เคยเพราะว่า ไม่เคยเข้าไปในห้องแล้วต้องรู้ว่าอ๋อมันจะมีการตรวจยังไงอะไรเงี้ยไม่เคยแล้วพอคุณหมอบอกว่าเนี่ยเสียงหัวใจลูกนะ เห็นแขนเห็นขาแล้วโอ้โหยิ่งแบบดีใจครับดีใจครับ อยากได้ผู้หญิงผู้ชายอยากได้อะไรก็ได้ครับขอให้น้องแข็งแรงและน่ารักเป็นเด็กดีครับผม
พอได้ยินเสียงลูกแล้วความเป็นพ่อมันเริ่มมาหรือยัง
เสียงหัวใจใช่ไหมก็เริ่มแล้วฮะเริ่มแบบว่าฮึบขึ้นครับทำงานจากง่วงๆก็ต้องเติมกาแฟครับ <laughs> จากแบบว่าเอ๊ะเธอไม่ถ่ายเนาะให้ฉันรออะไรเงี้ยเธอบอกไม่เป็นไรเธอถ่ายกี่โมงก็ได้
อา
มันก็จะแบบ มีความแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วมันเป็นอะไรที่ดีอะพี่มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยมันเท่มากเลยแต่มันเหนื่อยนะมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยแล้วมันก็มีความแบบ ลุ้นในแต่ละวันว่า ต้องเจออะไรต้องเจออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออเวลาคุยกับลูกตอนนี้ต้องเสียงสองเสียงสามไหมในท้อง
คุยกับแฟนก่อนดีกว่าฮะตอนนี้ <laughs> เพราะว่าหลายๆอย่างก็ บางทีก็ต้องปรับปรุงตัวหรือแบบเรานิสัยไม่ค่อยดีเพราะเราไม่เคยมีครอบครัวไง
อืม
แล้วบางทีการวางตัวกับแฟนเนี่ยบางทีมัน เราไปเอาแต่ใจก็ไม่ได้
อา
เราจะแบบ โอเคงอนใช่ไหมกูงอนกลับก็ไม่ได้ละ ก็จะต้องแบบยอมยอมยอมแล้วก็
อืม
โทษทีครับโทษทีครับ
เขาหายเหม็นขี้หน้ายังครับตอนนี้
อะไรนะ
เขาหายเหม็นขี้หน้าเราหรือยัง
ก็ยังไม่รู้เลยครับต้องรอดูว่ายังไงเพราะว่าตอนนี้คือเน้นทำงานแล้วก็ใจเย็นใจเย็นแล้วก็เข้าวัดทำบุญบ่อยมากครับเพราะว่า
อืม
ต้องเรียกกลับบ้านเร็วไหมคะพอเมีย
เสร็จงานปุ๊บกลับเลยไหมตอนนี้
ผมทำอย่างนั้นอยู่เพราะว่าผมไม่ไปแนวเหมือนแต่ก่อนแล้วครับเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรครับ
อืมใช้คำว่าเห่อได้ไหม
อะไรนะฮะ
ใครใช้คำว่าเห่อลูกได้ไหมตอนนี้
เห่อเหรอครับก็แล้วแต่เลยครับได้หมดครับ
อืม
อืมตอนนี้
คุยครับคุยครับก็มีแบบว่าคุยแล้วก็ ให้กำลังใจแฟนแล้วก็ มีการแบบปรับปรุงตัวนิสัยที่แบบเคยไม่ดีอะไรเงี้ยครับก็ใจเย็นลง
ได้ฟังแบบเสียงลูกอะไรอย่างงี้ไหม
ฟังในตอนที่เขาเอาตรวจอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะอัลตราซาวด์ครับแล้วก็มันก็จะมีเสียงหัวใจตึ๊บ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 
มีได้ลูบได้พูดคุยกับลูกอะไรอย่างเงี้ยบางที
เขาบอกให้พูดนะฮะเขาบอกให้พูดว่า เป็นเด็กดีนะลูกแล้วก็ขอให้เลี้ยงง่ายๆน่ารักแล้วก็ ให้หนูแข็งแรงครบ32ทุกประการอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากให้หน้าเหมือนใครคะ
ให้เหมือนแม่ดีกว่าครับ
ทำไมอะครับทำไมอะครับ
<laughs> โครงหน้าเบ้าหน้าแม่เขา
อืม
ดีกว่าเราครับ
เออ
เพราะว่า จะ4 เดือนแล้วเนาะจะ13 สัปดาห์อะไรเงี้ย
ขอโทษนะกับคำที่บอกว่า พลาดหรือเปล่า ที่หลายคนคอมเมนต์ว่าพลาดหรือเปล่าหรือยังไง
ใคร อ๋อไม่เป็นไรครับเขาเม้นได้เลยครับเขาจะเม้นพลาดไหมท้องก่อนแต่งแล้วแต่เขาเลยครับเพราะว่า เราตอนเราทำเราตั้งใจมากครับ
อืม
<chuckles> ไอ้จริง
<laughs> เขา
แจ็คได้เห็นไหมคำพวกนี้
ผมไม่สนใจอยู่แล้วครับ
อืม
เขาไม่ค่อยเข้าไปอ่านอะไรอยู่แล้วครับเพราะว่าเบื้องต้นมัน เป็นเรื่องปกติของคนที่เขามีโทรศัพท์และมีเน็ตเขาอยากจะพิมพ์อะไรก็เรื่องของเขาแต่หมายถึงว่าเราเฉยๆกับพวกพี่ๆเขาอยู่แล้วครับเขาจะว่าอะไรก็เขามีความสุขก็ปล่อยเขาครับ
เรารู้สึกแย่ไหมครับที่จะเป็นข่าวดีของเรา
ผมว่ามันไม่ได้รู้สึกแย่อะไรเลยเพราะว่าผมอ่ะเป็นคนไม่ได้คิดอะไรมากครับโดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ ถ้ามันไม่ได้ ว่าอะไรหนักหรือแบบใครมาบอกหรือใครมาเห็นอะไรเงี้ยผมไม่ได้ค่อยได้สนใจอะไรตรงนั้นแล้วเพราะว่าผมอาจจะอยู่วงการมานานด้วยแล้วก็ผมมองว่า เขาอยากจะว่าอะไรก็ว่าเพราะเราก็เคยมีนิสัยอยากจะว่าคนอื่นเลยอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติอะเธอมึงอยากด่ามึงก็ด่าไป
เป็นไงบ้างใกล้จะเป็นพ่อคน
ก็เตรียมตัวครับเตรียมตัวให้ลูกแบบ ไม่มีปัญหามากที่สุด แล้วก็เตรียมตัวในเรื่องของการเก็บเงินวางแผนการศึกษาเขา แล้วก็ วางการตลาดให้เขาว่าเขาต้องรับงานยังไง แล้วก็ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ไกล
ไม่เลยไม่เลย คือแล้วแต่เขาอะครับเขาอยากทำอะไรก็แล้วแต่เขาเลยครับ
หลายคนแซวว่าเป็นชื่อน้องโอซาก้า
โอ้ได้หมดเลยครับเพราะว่าไปถ่ายหนังที่ญี่ปุ่นครับ20 กว่าวัน แล้วก็จัดกันที่นั่น แล้วก็เลย <laughs> คนก็จะให้ชื่อแบบญี่ปุ่นหน่อยอะไรเงี้ยครับ จริงๆก็อยู่ที่แม่เขาแล้วครับ อยากให้ชื่ออะไรก็ได้หมดครับ
เราได้คิดไว้ไหมพี่แจ็คชื่อลูก ในหัวเรา
เอาจริงแล้วยังเลยฮะมีแนะนำไหมฮะ <laughs> มีก็ชื่ออะไรก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้แบบ เบื้องต้นลุ้นมาก ๆ เลย เครียดแบบถึงขั้นแบบไปไหว้พระขอพรเมื่อวานนี้ก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองไหว้วัดพระแก้ว แล้วก็ขอพรว่าแบบ ให้ลูกเนี่ยผลเนี่ยอีก2 อาทิตย์เนี่ย โครโมโซมแล้วก็รู้ผลเพศเนี่ยว่าจะออกมาเป็นอะไรอยากให้ลูกแข็งแรงมากๆครับ เครียดเครียดมากๆครับ
ตอนนี้คือเดินสายมู
โหหนักเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไปเชียงรายไปไหว้พระอีก เพราะว่าให้ลูกอะไรก็ได้ให้ลูกแข็งแรง แล้ว
อืม ที่ไปซาวมาล่าสุด
คุณหมอบอกว่าลูกอะปกติแต่เราอะไม่ปกติ <laughs> เพราะว่าคิดมากเกิน
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year นะคะ ขึ้นปีใหม่ก็ขอให้มีอะไรใหม่ๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ คิดอะไรหวังอะไรขอให้ได้แบบนั้น เงินเข้ากระเป๋าเยอะๆนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ